ปล่อยลมออกจากลูกโป่ง เวลาเราเจอน้องในทีมของเราแล้วเขามีความกังวลมีความเครียด เราเองก็อยากจะชี้แนะจะสอนเขา แต่ในจังหวะแบบนั้นเนี่ย คิดว่าเราสอนอะไรไปเขาจะรับไหม ลองคิดถึงตัวเราเองนะฮะ สภาพนั้นเราเป็นยังไง มันคงไม่ต่างกับลูกโป่งที่มีลมอยู่ข้างใน ความคิดทั้งหลายของเราก็อยู่ในนั้น มันตีวนกันเหมือนกับลมอยู่ในลูกโป่ง ถ้าใครก็ตามเติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งนั้นคงระเบิดแน่ๆเลย เหมือนกันฮะ น้องของเราที่อยู่ข้างหน้า หน้าที่เราเนี่ยควรจะทำอะไรบางอย่าง ผมเรียกเทคนิคนี้ว่าปล่อยลมออกจากลูกโป่ง มี 4 ขั้นตอนฮะ ขั้นตอนที่ 1 ปล่อยลมออกมา อันที่ 2 มาคัดกรองฮะ จับประเด็นให้ได้ว่าเรื่องราวคืออะไร อันที่3ฮะ มาปรับแต่งสภาพ และอันที่4ฮะ ค่อยเติมลมกลับเข้าไป ลองยกตัวอย่างสักกรณีหนึ่งนะครับ ลองใช้คำถามนี้ครับว่า เล่าให้ฟังนิดครับ มันเป็นยังไงแอนรีบให้น้องเขาได้ระบาย ระบายนั่นคือระบายลม ระบายความกังวลออกจากหัว กระบวนการที่ 2 จับประเด็นฮะ พี่ได้ยินเรื่องนี้ใช่ไหมอ่ะ เห็นไหมครับ นี่คือการจับประเด็น พอจับประเด็นเสร็จครับ ลองถามเขาว่า ไอ้ประเด็นเมื่อกี้เนี่ย1 2 3เนี่ยพี่จับได้ประเด็นเนี่ยครบไหม แล้วก็ประเด็นไหนเนี่ยสำคัญที่สุด หรือซีเรียสที่สุดนี่ตัวอย่างเนาะ มันเป็นการสะท้อนถึงความใส่ใจระหว่างเรากับเขาครับ กระบวนการที่ 3 ก็คือคัดกรอง คัดกรองว่าประเด็นไหนสำคัญประเด็นไหนซีเรียสเพื่อเราจะได้ช่วยเหลือหรือคุยกับเขาในเรื่องนั้น คือไอ้ประเด็นที่บอกว่าซีเรียสเนี่ยมันมีวิธีการแก้ไขไหมมีวิธีการก้าวข้ามไหมเป็นการคุยกันฮะ มันก็คือพี่กับน้องคุยกัน ไม่ใช่ยัดเยียดความคิดเห็น ประเด็นที่4ฮะเมื่อจับประเด็นเรียบร้อยปั๊บเราก็จะทำหน้าที่เติมความคิดเห็น ตอนนี้ครับคือบทบาทของการเป็นพี่ที่ให้ความคิดเห็นให้คำแนะนำหรือเราจะชี้แนะอะไรก็ใส่เข้าไป 4 ขั้นตอนทวนอีกทีนะฮะ1ปล่อยลมคือระบายความกังวล อันที่ 2 จับประเด็นคือจับให้ได้ว่ามันมีกี่ประเด็นและยืนยันกับน้อง อันที่ 3 ปรับสภาพ และสุดท้ายครับก็คือการเติมลม เติมลมก็คือการให้คำแนะนำคำชี้แนะครับ นี่คือ 4 กระบวนการสำคัญฮะในการที่คุยกับน้องที่อยู่ข้างหน้า และมันเป็นหนึ่งในพื้นฐานสำคัญที่ผมใช้ในการ feedback ให้กับน้องๆในทีมผมครับ เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้